สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอของโปรดประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าสาลี่ใช้ของเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมี random favorite อาจจะเยอะด้วยซ้ำไปสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยสาลี่ก่อนที่จะดู favorite เนี่ยสาลี่ขอขอบคุณก่อนเลยละกันนะคะ มีเรื่องที่จะต้องมาขอบคุณกันสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องกระทู้ในพันทิปนะคะ เป็นกระทู้ที่เขียนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าสาลี่เห็นหลายๆคนไปชมชื่นชมสาลี่ในกระทู้นั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปอ่านต่อเลยว่ามีใครด่าบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าช่วงแรกๆที่กระทู้ออกมาเนี่ยก็มีหลายๆคนเอ่ยชื่อสาลี่ในกระทู้นั้นก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ตามไป ติชมกันถึงที่นู่นเลยนะคะ ก็ไม่รู้ดีมันตื้นตันอะอ่านแล้วมันแบบมีกำลังใจอะจริงๆ บางคนนี้บอกว่าไม่ดูรีวิวท่านอื่นๆแล้วดูแต่พี่สาลี่คนเดียวแบบ มันเป็นคำชมที่แบบว่าที่สุดของที่สุดแล้วอะถ้าเกิดเราเราแบบเราอยู่ตรงนี้เราทำวิดีโอตรงนี้แล้วเราได้รับคำชมแบบนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันที่สุดแล้วอะบางคนนี่แบบว่าหนูให้พี่สาลี่เป็นทหารแนวหน้าไปตายก่อน <laughs> คล้ายๆแบบว่าไปลองก่อนอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยน้องเขียนคอมเมนต์มาหาสาลี่ประมาณเนี้ยแล้วสาลี่แบบเฮ้ยประทับใจตื้นตันคือสาลี่ถือว่าเป็นคำชมนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยแล้วก็ปกติสาลี่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามอ่านกระทู้พันทิปเท่าไหร่แต่ว่ามีน้องเซฟมาให้ดูว่าเนี่ยเออเขามีกระทู้อันนี้อยู่ใครอยากอ่านเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้นะคะเป็นกระทู้ดราม่าพันทิปนิดนึง คือกระทู้มันก็ออกมานานแล้วสาลี่ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีคนไปเขียนอะไรต่อกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าที่เรารู้ก็คือมีชื่อของสาลี่เอ่ยถึงหลายครั้งก็เลยจะมาขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่คือแค่ติชมกันในช่องช่องนี้ก็ขอบคุณกันอย่างมากมายแล้วนะแล้วนี่ไปติชมกันยันในพันทิปซึ่งสาลี่ถือว่าเป็นเว็บใหญ่อะเป็นเว็บที่แบบมีกระทู้ใหญ่มีคนอ่านกันเยอะแยะมากมายอ่ะหลายๆคนก็เข้ามาซับใหม่ด้วยก็สวัสดียินดีต้อนรับสำหรับคนที่เพิ่งจะมาซับกันนะคะก็บ้านหลังนี้เรียกเป็นเรียกเป็นบ้านแล้วกันนะบ้านหลังนี้บ้าน Mairuudee หลังนี้ก็คือแบบอยู่กันแบบพี่น้องอ่ะคุยกันแบบง่ายๆนะคะมีอะไรผิดพลาดก็ให้อภัยกันแล้วก็ติชมกันมาได้ตลอดเวลานะคะก็ขอบคุณกันมากๆจริงๆนะคะอีกเรื่องนึงก็คือขอบคุณเพื่อนๆนั่นแหละก็ขอบคุณกันหลายรอบเหลือเกินแต่ว่าเรื่องนี้ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่สนับสนุนติชมกันมาในวิดีโอที่สาลี่ทำเป็น ad นะคะก็คือสปอนเซอร์วิดีโอนั่นเองในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกว่า มีเอาจริงๆเลย <laughs> มีหลายๆแบรนด์ติดต่อมาเยอะมากมายพอกระทู้นั้นขึ้นไปกระทู้ในพันทิปขึ้นไปก็มีเยอะเหมือนกันมีแบรนด์แบบในอาทิตย์เดียวกันนี่มีหลายแบรนด์มากที่ติดต่อมาบางแบรนด์ก็ ซึ่งส่วนมากนะ ส่วนมากแบรนด์ส่วนมากเขาจะไม่รู้จักสาลี่ทั้งนั้นแหละเขาก็ไปเอาชื่อสาลี่มาจากในกระทู้พันทิปแล้วก็มา search หาใน ใน YouTube อ่ะเขาไม่ได้รู้หรอกว่าสไตล์รีวิวของสาลี่เป็นยังไงสาลี่ก็แทบจะไม่ได้รับรีวิวเลยนะคะสำหรับแบรนด์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าไม่รู้สไตล์เราอะแต่ถ้าแบรนด์ไหนที่รู้สไตล์เราอยู่แล้วก็คุยกันง่ายนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆแบรนด์ที่สาลี่รับทำเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักทุกแบรนด์นะคะ แล้วก็ เป็นแบรนด์ที่สาลี่อยากให้ทุกๆคนสนับสนุนด้วยเช่นกันนะคะ ไปลองชมลองเลือกดูสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย เพราะว่า เขาค่อนข้างน่ารักอะเป็นแบรนด์ที่น่าสนับสนุน เป็นแบรนด์ที่ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้อย่างสูงนะ หลาย ๆ วิดีโอที่สาลี่ทำแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าวิดีโอไหนสปอนเซอร์ไม่สปอนเซอร์ ส่วนใหญ่สาลี่เขียนไว้ให้นะคะ ในกล่อง info ด้านล่างว่า this is this is a pay video this is not a pay video ก็ลองดูกันได้ แล้วก็จะเขียนไว้ให้ที่หัวข้อของวิดีโอด้วยว่าเป็น เอ ดี ก็คือ ad advertise นะคะ ก็เพื่อนๆจะได้มีวิจารณญาณในการดู แต่เท่าที่สาลี่ทำมาในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย วิดีโอที่สาลี่ทำไปก็มีเสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก ในทุกๆแบรนด์ที่สาลี่ทำให้เนี่ยก็คือ ติดต่อมาว่าเออผลตอบรับมันดีมากทุกๆคนแบบ happy นะคะ ทั้งคนดูก็ happy ตามไปซื้อกันก็ happy กันนะคะ เจ้าของแบรนด์ก็ happy สาลี่ก็ happy ด้วยเหมือนกันที่ทุกคนชอบนะคะ ก็ทำอย่างเต็มที่อ่ะทำแบบว่าทำสุดใจจริงๆ เวลาที่ เขาเรียกว่าเวลาที่ใครมาอยากให้สาลี่ร่วมงานด้วยอ่ะถ้าเกิดว่ามาแบบน่ารักน่ารักสาลี่ทำให้เต็มที่ทำให้สุดใจเลยนะคะ ใครมาแบบเรื่องมาก ใครมาแบบมีพล็อตยาวๆมาให้นี่ก็คือขอลากันละกันนะ บอกไว้นะตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ เข้าเรื่องสาลี่อ่ะชอบเกริ่นนานนะคะ บางคนไม่ชอบ แต่ว่าก็อยากจะมาขอบคุณกันก่อนนะสองเรื่องนะคะ ทีนี้มาถึง favorite กันบ้าง เดือนนี้สาลี่เอา random favorite ขึ้นก่อนไหมแล้วเอาเครื่องสำอางไว้ท้ายสุดนะคะ random favorite อย่างแรกที่สาลี่จะพูดถึงเนี่ย เป็นโชว์ เป็นโชว์แล้วกัน เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง ซึ่งตอนนี้หาดูได้ที่ Fox ไทยนะคะ ดีใจมากสาลี่บ้านสาลี่เพิ่งจะติดเคเบิล คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านสาลี่ไม่ได้ดูทีวีช่อง สามห้าเจ็ดเก้า เพราะว่า คือเปิดดูไม่ได้อะเปิดไปแล้วชาวฟังไม่เข้าใจเข้าใจปะเราก็จะต้องเปิดช่องที่แบบว่าเป็นภาษาอังกฤษสาลี่ก็ไปสมัคร True Vision เอาแพ็กเกจที่แพงที่สุดเลย เพราะว่าแพ็กเกจอื่นมันไม่มีช่องภาษาอังกฤษใช่ไหมเราก็แบบเอาแพ็กเกจที่แพงที่สุด ดู True Vision มาเป็นแบบโหไม่รู้กี่ปีอะแล้วพอมันเอาช่อง Star World หรือ Star อะไรสักอย่างหนึ่งออกอะค่ะ พอหลังจากนั้นมันไม่มีซีรีส์อะไรให้ดูมากมายสาลี่ก็เลยยกเลิกนะคะ มันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราจ่ายไป ล่าสุดไปอัปเกรด คือเลิกเลิกดู True ไปประมาณเป็นปีกว่าๆสองปีเหมือนกันนะ เออ อาศัยดูเอาตามดูซีรีส์หรือไม่ก็ซื้อแผ่นมาดูเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดมีการอัปเกรดอินเทอร์เน็ต แล้วเขาแถมแถมจาน แถมแบบเคเบิลให้อ่ะ ก็มีช่องอื่นๆมาให้ดู มีช่องเกาหลี ช่องญี่ปุ่น แล้วก็มีของ Fox ไทยก็จะมีซีรีส์นะคะ ซึ่งตอนนี้ Fox ไทยนำซีรีส์เรื่องนี้มาฉายแล้ว เรื่องที่สาลี่พูดถึงก็คือเรื่อง Forever นะคะ อยากให้ได้ไปดูกัน ถ้าใครชอบแนวสืบสวน สอบสวน คล้ายๆกับเป็นนักสืบ แต่ว่ามันจะพลิกแนวนิดนึงก็คือเป็น จะเล่าดีไหมเนี่ย เล่าไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะแบบเอาอย่างนี้เล่านิดหน่อยดีกว่า ไอ้คนที่เป็นนักสืบเนี่ยเป็นคนชันสูตรศพ ซึ่งเขา มีอายุที่ยืนยาว คือเขาไม่สามารถตายได้นะคะ ก็เขาก็จะเลยมีความรู้มากมายในหลายทศวรรษ ก็เอามาช่วยในเรื่องของการสืบคดี แล้วก็ในเรื่องเนี่ยถามว่าทำไมสาลี่ถึงชอบเรื่องนี้ ก็คือมันมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่เป็นพ่อลูกที่แบบ รักกันมากอ่ะ น่ารักมากบอกเลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมงานที่แบบ น่าชื่นชมนะคะ ก็อยากให้ไปดูกัน แล้วก็มีแอคชั่นนิดหน่อยนะคะ ดราม่าไหมก็ไม่ค่อยจะดราม่าเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นแนวสืบสวน แล้วก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับยุคสมัยต่างๆด้วยนะคะ เรื่อง Forever ไปดูกันได้ที่ Fox ไทย ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อแผ่นมาดู จริงๆแล้ว แผ่นนี่น่าจะไม่มีนะ น่าจะไม่มี น่าจะมีพวกแผ่นผีซีดีเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่สาลี่ก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้ไปซื้อเท่าไหร่ ถ้าอยากดูจริงๆก็ดูซีรีส์น่าจะมีนะคะ เรื่อง Forever นะ แล้วก็อีกอันนึงที่สาลี่ชอบดูมากๆเลย เพราะว่ามันออกมาเป็นแผ่นแล้ว นั่นก็คือเรื่องนี้ Cinderella นะคะสาลี่ชอบเพื่อนๆไปดูหรือยังสาลี่เนี่ยไปดูในโรงมาแล้ว แล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเป็นมีแผ่นออกมาก็จะซื้อมาเก็บไว้สาลี่ชอบโรสมากนะคะ เขาชื่อโรสเป็นนักแสดงชื่อจริงชื่ออะไรสาลี่ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาชื่อโรสในอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งสาลี่ชอบเขามาก แล้วสาลี่ชอบ หนังเรื่องนี้อยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังที่ทำมาจากการ์ตูนที่เราดูกันนั่นแหละสมัยเด็กๆซินเดอเรลล่าจะบอกว่าเจ้าหญิงตัวโปรดน่ะที่เพื่อนๆคิดว่าสาลี่โปรดน่ะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้ว่าสาลี่ชอบราพันเซล แต่ว่าสมัยเด็กๆอ่ะ เรื่องที่สาลี่ดูบ่อยมากที่สุด แล้วก็เจ้าหญิงที่สาลี่อยากเป็นมากที่สุดน่ะก็คือเนี่ยซินเดอเรลล่านะคะซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าอีพวกหนูที่มันมาร้องเพลงอ่ะสนุกดีเออนะคะ แล้วก็สาลี่ชอบหนังเรื่องนี้ตรงที่มันไม่ได้พลิกแพลงแหวกแนวก็คือเป็นแนวแฟนตาซีที่ทำตามหนังสือ มีการ มีการทำให้มันดูเป็นแฟนตาซีมากขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฉีกเนื้อเรื่องออกไปเลยสาลี่ชอบตรงนั้นชอบ ชอบในความเป็นคลาสสิกของหนังเรื่องนี้ก็ชอบ แล้วก็ชอบชุดของซินเดอเรลล่าด้วยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ คือแบบว่าเคยคิดไว้ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองแบบ มีเงินสักนิดนึงแล้วก็จะจัดปาร์ตี้แฟนซีวันเกิดอะไรเงี้ยฉันก็อยากจะแต่งชุดเป็นซินโดเรลล่าเนี่ยแหละเออชอบนะคะก็ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปดูกันถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะทีนี้มาถึงอีกอันนึงเป็น random มากเลยก็คือกล่องกล่องนี้ก็คือเป็นหูฟังนะคะสาลี่เนี่ยพักหลังเนี่ยปีนี้ซื้อหูฟังบ่อยมากซื้อละพังซื้อละพังหูฟังที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วสาลี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบหูฟังที่เขาเรียกว่า in ear ก็คือยัดเข้าไปในรูหูของเราอ่ะสาลี่รู้สึกมันอึดอัดจริงๆนะบอกเลยสาลี่ชอบหูฟังลักษณะเดิมมากกว่าที่แบบแค่วางมันไว้ตรงด้านนอกอ่ะมันไม่รู้สึกอึดอัดดีเวลาที่ยัดอะไรเข้าไปในหูแล้วรู้สึกมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายของเราไม่รู้ทุกคนเป็นเปล่า คงจะไม่มีใครเป็นมั้งคงจะเป็นสาลี่คนเดียวเนี่ยแหละแล้วสาลี่แบบไม่ชอบนะคะแล้วก็พยายามจะซื้อหูฟังแบบที่มันแค่วางไว้ตรงตรงหูด้านนอกอ่ะซึ่งมันหายากมากเพราะตอนนี้เขาก็ทำเป็นแบบ in-ear กันซะหมดแล้วนะคะหายากแล้วตัวที่มีขายเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะก้องแก๊งคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคา สองสามร้อย ซื้อมาละพังซื้อมาละพังเนี่ยสาลี่ก็แบบบอกกับตัวเองนะว่า เนี่ย อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วถ้าซื้อมาแล้วพังอีกเนี่ยสาลี่อ่ะจะไปใส่ไอ้หูฟังใหญ่ๆที่แบบว่าเป็นครอบหัวใหญ่ๆละจะไม่จะไม่ง้ออะไรแบบนี้แล้วนะคะก็ปรากฏว่าเป็นอันที่ซื้อมาแล้วใช้ดีเออก็เลยเอามาบอกต่อกันเผื่อใครกำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่นะราคาอยู่ที่อุ้ยตายแล้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทยี่ห้อนี้ค่ะยี่ห้อเป็นถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิดน่าจะเป็น Your Buds นะคะ Y U R B U D S นะคะแล้วเขามีหลายรุ่นมากมีทั้งของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมีทั้งรูใหญ่รูเล็กเขาเรียกเนี่ย หูฟังอ่ะอันใหญ่อันเล็กนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะแล้วใช้แล้วชอบคุณภาพของเสียงก็โอเคแต่ว่าตัวซิลิโคนตรงเนี้ยมันนิ่มดีก็เลยเอามาแนะนำกันอันนี้โปรดจริงๆนะถ้าไม่โปรดนี่คือไม่แนะนำกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นแรนดอมมากๆนะคะแต่ว่าซื้อมาแล้วใช้แล้วประทับใจคุ้มค่ากับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทที่ซื้อไปนะก็ถ้าอันนี้พังก็คงจะไปซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ต่อนะ Random Favorite อีกอย่างหนึ่งเป็นเพลงนะคะเป็นเพลงจากหนุ่มผู้ชายคนหนึ่งที่เคยอยู่บนเวที American Idol ถ้าเกิดว่าใครดู American Idol อยู่น่าจะจำได้นะคะฟิลิปฟิลิปนั่นเองซึ่งอัลบั้มแรกสลี่เคยเอามาอยู่ในวิดีโอของโปรดเมื่อปีกว่าๆไปแล้วอัลบั้มแรกอะนะทีนี้เขาออกอัลบั้มมาใหม่นะคะเพื่อนๆหาซื้อได้ที่ iTunes สลี่ก็ไปซื้อได้ที่ iTunes มานะคะก็ชอบทั้งอัลบั้มเหมือนกันแล้วก็ฟิลิปฟิลิปอะ เขาดังอัลบั้มแรกเขาดังเพลง Home ใช่ไหมซึ่งเป็นเพลงเปิด อะไรอะเปิด การแข่งขันกีฬาอะไรสักอย่างซึ่งดังมากเลย แล้วก็อัลบั้มนี้ก็จะเป็นสไตล์เดิมก็คือเป็นสไตล์แบบใช้เครื่องดนตรีกลอง แล้วก็คือสาลี่ชอบเพลงประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนฟิลิปฟิลิปเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาออกอัลบั้มที่สองมาเขาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็หาซื้อได้อย่างที่สาลี่บอกที่ iTunes ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะสามร้อยประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วก็ลองโหลดมาสนับสนุนเขาดีสาลี่รู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่คุณภาพแต่งเพลงเองทำนองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบลงตัวแล้วเนื้อเพลงก็มีความหมายไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบ ไม่มีความหมายแล้วแบบฟังแล้วสรุปคือได้อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือสาลี่จะสอนนักเรียนที่สาลี่สอนอยู่ประจำนะคะเวลาที่เขาชอบเพลงชาวต่างชาติเพลงฝรั่งเนี่ยสาลี่จะบอกเขาว่าให้กลับไปดูเนื้อหาของเพลงด้วยว่ามันหมายความว่าอะไรคือบางทีเราชอบเราเราชอบทำนองแต่เนื้อหาแย่มากเลยอะไรเงี้ยก็น้องๆที่สาลี่สอนเขาก็จะกลับไปดูแล้วก็ไปศึกษาค้นคว้าคือเรียนภาษาอังกฤษจากเนื้อเพลงอ่ะอันนี้ฟิลิปฟิลิปเป็นคนที่แต่งเพลงแล้วก็มีเนื้อหาดีอันเนี้ยสาลี่ชอบนะคะก็แวะไปสนับสนุนไปซื้อเขาเขาจะได้แบบมีกำลังใจในการทำผลงานดีๆออกมาโอเคมาถึง Beauty Favorite กันมั่งโอ้โหรอกันเหงือกแห้งแล้วไหมนะคะก็ตัวแรกเลยมาถึงตัวนี้นี่ก็อย่างที่สาลี่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยสาลี่พยายามลองยาสระผมที่ไม่มีซิลิโคนก็ไปเจอตัวนี้มามีน้องๆบอกว่าพี่สาลี่ไปลองตัวนี้เลยไซ ไซออส Silicone Free Moisture ตัวนี้นะคะสาลี่ใช้คู่กันทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมเลยนะคะในเดือนที่ผ่านมาก็ใช้แล้วชอบนะแล้วก็ราคาแบบ ย่อมเยานะคะหาซื้อได้ทั่วไปวัตสันบูธตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆโลตัสบิ๊กซีอะไรก็น่าจะมีใครที่อยากลองแชมพูที่ไม่ผสมซิลิโคนเหมือนกันก็ลองดูนะคะล่าสุดมีคนดูของสาลี่เนี่ยแหละมาบอกว่าใช้แชมพูที่มีซิลิโคนมากๆสักพักเกิดเป็นโรคซิลิโคนซินโดรมหรืออะไรสักอย่างเฮ้ยสาลี่ก็เพิ่งรู้ว่ามีโรคแบบนี้ด้วยคือหนังศีรษะมันรับซิลิโคนมากไปอ่ะเออต้องระวังกันนะสาลี่เนี่ยก็เริ่มจะระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะคะถัดมาเป็น ตัวนี้ละกันสกินแคร์กันบ้างเป็น sunscreen จาก แม็ก ค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกเป็น Marine Bright Formula ตัวนี้นะเป็น แม็ก Light Full ค่ะ นี่ตัวนี้เนี่ยสาลี่ชอบเพราะว่าเนื้อมันแบบบางเบาแล้วก็เป็น sunscreen ที่แบบทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะชอบมากๆเลยใครที่ถ้าเกิดว่ามีโอกาส จะได้ของแถมอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือสาลี่ได้เป็นของแถมมานะตอนที่เอาตั๋วหนังเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องซินโดเรลล่าไปแลกมาใครที่เผื่อจะมีโอกาสได้อะไรแบบนี้เป็นของแถมก็ให้เลือกมาเพราะว่า ให้ลองใช้ดูมันใช้ดีจริงๆใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้สาลี่ชอบนะคะถัดมาตัวนี้สิ คือสาลี่มีนานแล้วนะคะ Urban Decay De-Slick Makeup Setting Spray ตัวนี้เป็น Oil Control Setting Spray มันเป็นสเปรย์ฉีดหน้าที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นจริงๆสาลี่เมื่อก่อนหลายๆคนรู้ว่าสาลี่ไม่ค่อยชอบใช้ primer เพราะมันทำให้ texture ของรองพื้นของเราหนาขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสเปรย์มันเป็นน้ำ มันก็จะแบบคือฉีดไปมันก็ซึมไปกับหน้านะคะ วิธีฉีดที่ถูกต้องก็คือฉีด หลังลงสกินแคร์ก่อนลงรองพื้นนะคะหนึ่งครั้ง หลังจากที่เราลงรองพื้นเรียบร้อย ลงเมคอัพอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ฉีดอีกหนึ่งครั้ง แล้วจากนั้นเซตด้วยแป้ง แล้วถ้าฉีดได้อีกหนึ่งครั้งจะเป็นดีมาก ถ้าเพื่อนๆฉีดสามครั้งแบบนี้นะ โอ้โห เมคอัพติดอยู่เช้ายันเย็นจริงๆ เมคอัพตัวบางๆเบาๆที่แบบยกตัวอย่างเช่น Nashear Gold เนี่ย มันจะไม่ใช่ รองพื้นที่ติดทนนานแบบ แปดเก้า ชั่วโมงไม่ใช่ แต่พอใช้คู่กันกับเจ้าตัวนี้แล้วแบบ คือเย็นมาแล้วตรงจมูกของสาลี่เนี่ย ยังมีรองพื้นอยู่เลย ปกติตรงจมูกนี่ไปเร็วมาก ตรงหน้าผาก ตรงคางไปเร็วมาก แต่ถ้าเกิดใช้เจ้าตัวเนี้ย แล้วฉีดสามทีอย่างที่สาลี่บอกนะ มัน มันแน่นอะมันเอาอยู่จริงๆอะค่ะ เออ แต่มันจะให้ลุค dewy นิดนึงนะ มันจะไม่ matte นะคะ ใครที่ชอบสเปรย์ที่เป็น matte ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ แต่ว่ามันทำให้เมคอัพติดทนนานจริงๆนะ ใครสนใจลองดูได้ที่ Sephora เมืองไทยเนี่ย มีไซส์ทดลองด้วย ไปลองซื้อไซส์ทดลองมาใช้ก่อนก็ได้ ดูว่าตัวเองชอบไหมนะคะ พูดถึงรองพื้นแวบๆแวมๆไปแล้วเมื่อสักครู่ Nashear Gold เป็นรองพื้นที่ดีมาก คือดีมากจริงๆ ในลักษณะของตัวที่หยิบทาง่าย ทาได้ทุกวันนะคะ แล้วสีเยอะมาก แล้ว บางทีเนี่ยเพื่อนๆอ่ะมาถามสาลี่ว่ารองพื้นอะไรจะเหมาะกับตัวเอง คือเวลาที่เพื่อนๆเล่าว่าตัวเองมีสภาพผิวหน้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยสาลี่นะส่วนใหญ่จะให้เพื่อนๆไปลอง Nashear Gold ก่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่กลางๆ ต่อให้เพื่อนๆเล่าสภาพผิวหน้าของเพื่อนๆมายังไง มันก็ไม่ใช่ตัวสาลี่ สาลี่ก็จะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย ผิวแห้งตรงไหน ผิวมันตรงไหน ช่วงเวลาแบบนี้ผิวเพื่อนๆเป็นยังไง สาลี่จะรู้ไม่ละเอียดลึกเท่าตัวของเราเองอะนึกออกไหมคะ สาลี่ก็จะแนะนำให้ไปลองตัวนี้ก่อน พอเริ่มจากตัวนี้แล้วเพื่อนๆลองดูว่าเพื่อนๆยังขาดตกบกพร่องอะไร แล้วจากนั้นกลับมาถามสาลี่ว่าพอใช้ตัวนี้แล้วมันเป็นยังไง สาลี่ก็จะได้แนะนำตัวถัดไปที่เพื่อนๆควรจะลอง ยกตัวอย่างเช่น ใช้ตัวนี้หนาเกินไป ถ้าเพื่อนๆรู้สึกหนาเกินไปก็จะแนะนำตัวอื่นๆที่บางกว่านี้ให้ ถ้าใช้ตัวนี้แล้วยังรู้สึกไม่เพียงพอ ยังต้องการอะไรที่คุมมันหนักกว่านี้ สาลี่ก็จะแนะนำตัวอื่นๆให้ คือมันเป็นอะไรที่แบบกลางๆ แล้วคือแบบใช้ได้ทุกคนจริงๆ ใช้ง่าย คือเดี๋ยวนี้ ผลิตภัณฑ์รองพื้นออกมาใหม่เยอะ แล้วก็จะเป็นตัวคุมมันกันซะส่วนมาก ซึ่งพอคุมมันกันมากๆเนี่ย มันเกิดอาการเป็นคราบกันง่ายขึ้นนะ เพราะเนื่องจากว่ามันแห้งนะคะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่แห้งใช้ง่ายใช้ดี แล้วก็แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวคือมันไม่ได้ติดทนนาน แปดเก้า ชั่วโมง แต่ว่าอาศัยตัวช่วยอื่นๆเอานะ ใช้ primer ใช้อะไรมันก็จะติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็สาลี่ชอบสีด้วย สีของเขาเนี่ยออกโทนเหลือง แต่ว่าไม่เหลืองจนเกินไปนะคะ สีที่สาลี่ใช้ก็คือ Medium Dark หนึ่ง Syracuse แล้วก็ขวดนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นแบบนี้เนี่ย สาลี่เนี่ย เทจนเกลี้ยงเลยนะ คือสาลี่ตั้งแบบนี้เป็นเดือนๆน่ะ เอาหยดสุดท้ายออกมาให้ได้ สีที่เพื่อนๆเห็นติดขอบขวดเนี่ยมันน่าจะแห้งไปแล้ว แต่ว่าหยดสุดท้ายนี่หมดแล้วจริงๆ แล้วก็พักหลังนี่สาลี่ใช้รองพื้นหมดหลายขวดมากๆเลย เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันว่าสิ่งที่ใช้ไปแล้วอันไหนซื้อต่อ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อต่อแน่นะคะ มีบางตัวในคอลเลกชันเหมือนกันคล้ายๆตัวนี้ แต่สาลี่ก็ยังคิดว่าตัวนี้ดีกว่า โอเค ทีนี้ มาถึงคิ้วกันบ้างไหม คิ้วที่สาลี่ชอบเนี่ยเป็นเจ้าตัวนี้เลยเดือนที่ผ่านมา เป็นของ Gino McCray ถูกและดีมากนะคะ เป็นรุ่นอะไรล่ะเนี่ย เป็นรุ่น The Professional Makeup ตัวนี้เป็น Triangular Brow Pencil ค่ะ เป็นลักษณะดินสอเขียนคิ้วคล้ายๆกับของ อี ทู ดี แล้วก็ของ Tom Ford ซึ่ง จะบอกว่าสาลี่ชอบอันเนี้ยมากกว่า อี ทู ดี แล้วก็ชอบมากกว่าของ Mille ด้วยนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบเดียวกันก็คือเป็นลักษณะหัวตัดแบบนี้ นะ มันจะเป็นหัวตัดแบนๆแบบนี้ ถามว่าทำไมถึงชอบมากกว่า เพราะว่ามีสีให้เลือกเยอะหนึ่งแหละ สองคือสีมันออกง่าย คือสาลี่ตวัดดินสอนิดเดียวเนี่ย สีมันก็ออกมาแล้ว ก็คือสีสวยเป็น range ที่เขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้วที่มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เขาให้สาลี่มาจำไม่ได้กี่แท่ง แต่ว่าสาลี่ให้แม่ไปใช้บ้าง แล้วก็สีที่สาลี่มีอยู่เนี่ย เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ สาลี่ใช้สลับกัน เพราะว่า แล้วแต่บางวันอยากเขียนสีน้ำตาลอ่อน บางวันอยากเขียนสีน้ำตาลเข้ม เดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดูว่าแต่ละเบอร์เป็นยังไง อันนี้เบอร์สี่นะคะ อันแรกเบอร์สี่ โอเค อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมนะคะ ด้านล่างสุดจะเป็นเบอร์สี่ แล้วก็ไล่มา สี่ สาม สอง สีที่สาลี่ใช้บ่อยมากที่สุดก็คือจะเป็นสีเบอร์สามนี้นะคะ ก็คือสีมันออกง่ายแล้วก็เป็นสีที่สวย ดินสอเขียนคิ้วที่สวยนะคะ สาลี่ไม่ชอบดินสอเขียนคิ้วที่มันออกส้มจนเกินไป ออกน้ำตาลจ๋าจนเกินไป หรือออกเทาจนเกินไป สาลี่ว่า range สีของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ Gino McKay เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ทางแบรนด์ให้มา สาลี่เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆน่าจะราคาย่อมเยาลองไปหาซื้อกัน ใช้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงมิเล่ไปแล้ว ตัวที่สาลี่ชอบเนี่ยของมิเล่จริงๆ คือตัวนี้เป็นมิเล่ ทรี ดี Brow Mascara ไปลองซื้อมาเลย ตัวนี้นี่ดีมากนะคะ ถามว่าทำไมถึงชอบนะ เพราะว่าแปรงมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนิดนึงค่ะ แปรงมันมีสองด้าน แล้วก็ด้านหนึ่งสั้น ด้านหนึ่งยาว มันเลยทำให้เรามีตัวเลือกอะค่ะ ด้านสั้นๆเนี่ยมันจะปัดแล้วมันจะถึงโคนคิ้วจริงๆเลยนะคะ ส่วนด้านที่ยาวเนี่ยมันก็แบบ บางทีมันก็ช่วยให้ขนคิ้วของเราเรียงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าสาลี่อยากให้สีคิ้วเข้มๆสาลี่ก็จะใช้ด้านสั้นๆเนี่ยปัด เพราะมันจะถึงโคนคิ้วเรา ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยสาลี่ใช้เจ้าตัวนี้ปัดทับ ดินสอเขียนคิ้ว เพื่อที่จะเซตรูปคิ้วของเราเนี่ยก็จะใช้ด้านแปรงที่ยาวๆปัด คือมันทำมาออกมาดีอะทำแล้วแบบ ให้เรามีทางเลือกอะค่ะ สีที่สาลี่ใช้ เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าเขามีเบอร์ไหม เดี๋ยวสาลี่ดูก่อน สีที่สาลี่ใช้คือสี Deep Brown นะคะ ตัวนี้ดีจริงๆ เพื่อนๆไปลองซื้อมานะคะ อันนี้มาถึงอายไลเนอร์กันบ้างสาลี่เดือนที่ผ่านมาใช้อายไลเนอร์ที่เป็นดินสอค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบดินสอเยอะกว่าแบบเจลอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นของ Stila Smudge Stick Waterproof Eyeliner ค่ะ สี Damsel เป็นสีที่แถมมากับ Palette Stila แต่ว่าสาลี่ชอบมาก เป็นสีน้ำตาลที่ เข้มจริงๆ เข้มที่สุดในคอลเลกชันที่สาลี่มีเลย น้ำตาลบางยี่ห้อมันจะเป็นน้ำตาลอ่อนจนเกินไป ถ้าใช้สีดำมันก็จะดำเข้มไปเลย แต่ว่าอันเนี้ย เป็นสีน้ำตาล แล้วน้ำตาลเข้มมาก คือมันจะให้ลุคค่อนข้างที่จะแบบโรแมนติก แล้วก็แต่ก็ยังคงมีความเข้มอยู่อะ เออ soft ๆแต่ว่าเข้มๆ คืออยู่ระหว่างกลางของความดำกับความน้ำ ของน้ำตาลอะคือบอกไม่ถูก แต่ว่าชอบมากจริงๆ สีนี้ยังไม่แน่ใจว่า สีนี้เนี่ยมีขายแยกต่างหากหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันแถมมากับ palette แต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยสาลี่ซื้อสีนี้ต่อแน่ๆ มันแบบ มันใช้ง่ายจะบอกเลยว่า อายไลเนอร์ของ Stila นะ เนื้อดีมาก ไม่เป็นรองใครแน่ๆ ถ้าถามถ้าถามสาลี่ว่าอายไลเนอร์ที่จะแนะนำที่เหมาะกับประเทศไทย กันร้อนกันเหงื่อเนี่ยอะไรคือดี คือ NARS คือ Stila คือ Clio นะคะ Clio เสียอย่างเดียวไม่มีสีเนื้อด้าน มีแต่สีวิงวิงนะคะ แล้วก็ของ NARS เนี่ยสาลี่ลองสีน้ำตาล ซึ่งหมดไปแล้วเป็นน้ำตาลแดง แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือน้ำตาลแบบ น้ำตาลเข้มชอบมากจริงนะคะ มัสคาร่านะ ชอบอยู่สองตัว เป็นสองตัวที่เพื่อนๆเห็นไปแล้วในวิดีโอ Favorite เดือนก่อนๆ แต่ว่าในเดือนที่ผ่านมาสาลี่ปัดคู่กันแล้วมันแบบ สะพรึงมาก คือเอาความยาวเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนความยาวก็คือ L'Oreal Lash Architect โฟร์ ดี นะ เป็น waterproof ด้วย ลักษณะเป็นแบบนี้ต้องโชว์กันอีกไหม เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นที่โด่งดังหลายๆคนก็โชว์กันบ่อยแล้วเนอะ แปรงเป็นแบบนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ขนตาของสาลี่อ่ะยาวขึ้นแล้วก็เหมือนแบบเหมือนมีเส้นขนตาเยอะขึ้น เออ ชอบมากจริงๆ ส่วนในเรื่องของความหนานี่ก็เจ้าตัวนี้เลยนะคะสาลี่ปัดอันนี้ก่อน สองสาม รอบ แล้วก็มาปัดตัวนี้ซ้ำนะคะ ก็จะเป็นของอะไร L'Oreal เหมือนกันเนาะ เออ เป็น L'Oreal เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Flash Lash มิมังงะนะคะ ตัวออกใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือปัดเพิ่มความหนาเข้าไป พอสาลี่ปัดสองตัวนี้นะ คือแบบทุกคนทักเลยอะ พี่สาลี่ติดขนตาปลอมเหรอ บอกเฮ้ยเปล่า ใช้เนี่ยสองตัวนี้แหละ แล้วคืออันนี้สองสามรอบ แล้วตบท้ายด้วยอันนี้นะ คือแบบมันจะปังมากนะคะ หมดแล้ว Beauty Favorite มีแค่นี้เองนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาสาลี่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะจัดจ้านอะไร ก็พวกนี้จะเป็นสิ่งที่สาลี่หยิบใช้บ่อยๆเลย ทุกครั้งที่แต่งหน้าก็จะหยิบพวกนี้ใช้แล้วแบบเป็นตัวดีๆทั้งนั้นเลย มันใกล้สิ้นปีแล้ว ใกล้จะมี Favorite of the Year ออกมาแล้ว ตอนนี้การแข่งขันสูงมากบนโต๊ะเครื่องแป้งของสาลี่เนี่ย ตัวไหนจะเข้าวินเนี่ย อยากให้เพื่อนๆรอดูกันมากเลย แต่ว่าตัวที่มาโชว์ในวันนี้คือมีสิทธิ์สูงมากที่จะเข้าไปอยู่ใน list ปลายปี Favorite ปลายปีของสาลี่ก็ยังไงเพื่อนๆรอดูกันแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ในช่องช่องนี้ วันนี้สาลี่มีแค่นี้ หวังว่าคงจะชอบวิดีโอ Favorite ของสาลี่นะ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย